สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีสิงห์และลัคนาสิงห์สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer369 ตรงด้านล่างที่ผมชี้ตรงนี้แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษต่อเนื่องนะครับในเดือนมีนาคมก็คือวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบมีนาคมวันที่สิบมีนาคมเป็นวันสุดท้ายแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับก็จะราคาพิเศษแต่บอกไว้ก่อนว่าไม่ได้มีโปรโมชั่นพิเศษทุกวันนะครับที่ ติดต่อกันมาเนี่ยเพราะว่ามันอยู่ที่ดุลพิจารณาของผมอีกทีหนึ่งว่า จะมีตอนไหนหรือไม่มีตอนไหนนะครับก็ ใครลังเลใจอยู่ก็รีบตัดสินใจครับเพราะว่าดูดวงส่วนตัวมีราคาพิเศษเนี่ยไม่ได้มีทุกครั้งอย่างที่บอกไปนะครับโอเคคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ และให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับซีรีส์พื้นวาสนาในดวงชะตากลับมาอีกครั้งนะครับกับซีรีส์พื้นวาสนาแต่เราไม่ได้มาพยากรณ์ด้านของผู้ช่วยเหลือนะครับเพราะว่าเราพยากรณ์ไปแล้วในคลิป นู่นนะครับแต่จะพูดถึงภพสุภะเหมือนเดิม แต่ว่าอันนี้คือคลิป spoil ของคนดูนะครับเพราะว่า มีคนมาดูดวงส่วนตัวแบบเสียตังค์อ่ะเยอะที่เขาจะชอบถามว่าอาจารย์อนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงครับอาจารย์อนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงคะคือคือเขาอยากรู้อนาคตนะครับดังนั้นก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมา ฟรีให้เลยนะครับแต่ไม่ได้แปลว่าจะฟรีทุกเรื่องนะครับต้องเข้าใจก่อนว่า บอกในสิ่งที่บอกได้นะครับในฟรีตรงนี้บอกได้เท่าที่บอกได้แต่ไม่ได้เอาของเสียตังมาบอกฟรีนะครับแต่แค่ว่าเป็นส่วนหนึ่งแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับอีกอย่างหนึ่งคือเราต้องไปดูก่อนว่าบางคนไม่มีดาวในเรือนภพศาสตร์สุภะก็มีหรือ อาจจะมีดาวหลายดวงอยู่ในเรือนสุภะด้วยดังนั้นเนี่ยต้องอ่านประกอบกันนะครับไม่ใช่ว่า สิ่งที่ผมพูดนั้นจะเป็นทุกสิ่งในชีวิตของคุณนะอันนี้ก็ต้องเข้าใจก่อนแล้วก็ ใครที่โชคดีที่มีดาวลอยในเรือนสุภะแค่เพียงดวงเดียวอันนี้ก็จะโชคดีได้ฟังในสิ่งนี้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าจะได้แค่ดาวประมาณสี่ดวงก่อนคือดาวมฤตยูถึงดาวอังคารนะครับส่วนดาวพุธถึงดาวราหูติดตามได้ใน อี พี หน้านะครับเพราะว่ามันไม่ทันจริงๆนะครับโอเคราศีสิงห์และลัคนาสิงห์เรามาติดตามรับฟังกันอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีสิงห์ตรงนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ที่ตั้งของภพสุภะกันก่อนนะครับให้นับจากตัวเองไปเก้าราศีนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าขอนับไวๆเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ทันเวลาขนาดพูดเร็วยังไม่ทันเลยครับทีนี้ราศีเมษเป็นภพสุภะถูกไหมครับดาวเจ้าเรือนเป็นดาวอังคารหรือเรียกว่าดาวเกษตรนั่นเองทีนี้เรามาดูไม่ได้พูดถึงเจ้าเรือนนะอันนี้เราพักไว้ก่อนเรามาดูดาวดวงแรกที่จะคือคือถึงจะไม่ได้พยากรณ์ดาวพุธเป็นต้นไปแต่บางคนสมมติมีดาวพฤหัสบดีอยู่ลอยอยู่ในเรือนสุภะอันเนี้ยฟังก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปิดเราไปดูคลิปหน้านะแต่ว่าเราฟังตรงนี้ก่อนเพราะดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวดวงแรกที่เราจะพูดถึงผมเอาดาวมฤตยูคือเลขศูนย์เนี่ย มาพูดในเรือนสุภะก่อนแทนที่จะไปไว้เบอร์สุดท้ายถูกไหมครับแต่เรามาพูดก่อนเพราะเนื่องจากว่า คำว่าภพสุภะกับดาวมฤตยูคือดาวเขาเรียกว่ามันมันเป็นสิ่งที่สอดคล้องกันเช่น <coughs> ขออภัยครับคืออย่างนี้ครับ ภพสุภะหมายถึงอนาคต ดาวมฤตยูคือดาวแห่งอนาคตมันมีความหมายซ้ำซ้ำกันซ้อนกันเข้าใจไหมครับถ้าใครมีมฤตยูอยู่ในตรงนี้หรือความหมายของภพสุภะเนี่ยมันจะหมายคล้ายๆกับคำว่ามฤตยูเลยครับ หมายความว่า ถ้าเราจะดูอนาคตของเราว่ามันจะเป็นรูปแบบใดชีวิตเราจะไปเกี่ยวพันกับดาวดวงไหนหรือจะให้ผลในด้านใดแล้วเราก็จะไปมีชะตากรรมคล้ายกับดาวดวงไหนอะไรยังไงเนี่ยให้เราที่ดูที่ดาวมฤตยูถ้าดูดาวดูดาวมฤตยูคืออนาคตส่วนภพสุภะคืออนาคตอีกแง่มุมหนึ่งที่เราต้องดูทั้งสองอย่างเข้าใจไหมครับทีถ้าใครที่มีดาวมฤตยูในเรือนสุภะก็จะเป็นคนที่ตรงทุกอย่างนะครับที่เรามาทำความเข้าใจก่อนว่า มฤตยูคือดาวที่อยู่ห่างไกลที่สุดในวิชาโหราศาสตร์ไทยนะครับไม่ใช่โหราศาสตร์สากลนะสากลจะอยู่ที่ดาวพลูโตนะครับ เขาจะไปถึงดาวยูเรนัสเนปจูนพลูโตเลยนะอ่ายูเรนัสเนี่ยหมายถึงดาวมฤตยูนี่แหละครับคำว่ามฤตะเนี่ยแปลว่าความตายแต่ถ้าอมฤตแปลว่าไม่ตายเนาะมันจะต้องมีคำว่าอะเข้ามาทีนี้มฤตยูเนี่ยคือดาวแห่งความตายเพราะคนไทยเราเนี่ยเพิ่งค้นพบได้เจอหรือเอามาในระบบโหราศาสตร์ไทยเนี่ยในสมัย รัตนโกสินทร์นี้เองครับหลายร้อยกว่าปีนี้เองไม่ไม่ไม่ถึงพันปีแต่ดาวดวงอื่นมาเป็นพันปีกันหมดแล้วนะครับต้องเข้าใจว่าในสมัยแบบโบราณกาล เริ่มต้นมาของการเก็บสถิติของทางโหราศาสตร์เนี่ยหลายพันปีเนี่ยเขา เก็บ ระบบดาวเจ็ดดวงก่อนคือหมายถึงอาทิตย์ถึง เสาร์ถูกไหมครับก็คือวันทั้งเจ็ดนั่นแหละครับเขามีแค่เจ็ดตัวแค่นั้นนะครับเหมือนเลขเจ็ดตัวนั่นแหละแต่ นานๆมามันมีอุปราคาเกิดขึ้นเขาเล็งเห็นว่าเออดาวราหูกับดาวเกตเนี่ย คือดาวเกตไม่มาดาวราหูก่อนดาวราหูเนี่ยมันก็คือสิ่งที่มันเป็นอิทธิพลใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์แล้วได้ผลแบบเขาเรียกว่าผลลัพธ์มันมาถึงมนุษย์เราเนี่ยค่อนข้างใหญ่ด้วยไม่ใช่เรื่องเล็กๆดังนั้นเขาจึง ยกดาวราหูเป็นดวงดาวนะครับแต่มันไม่มีดาวจริงเขาเรียกว่าดาวทิพย์นะครับ เอ่อเขาก็เลยเอาดาวราหูมาประจำราศีกุมเห็นไหมครับกลายเป็นเกษตรใหม่นะอ่าเกษตรเก่าเนี้ยคือดาวเสาร์นะครับเสาร์จะครองสองราศีส่วนราหูมาใหม่นะครับก็เลยเกิดดาวอัตเคราะห์แปดดวงขึ้นมาเนาะ ก็คือระบบทักษะก็จะมีดาวราหูทำไมถึงมีพุธกลางคืน คุณรู้ไหมว่าทำไมต้องมีพุธกลางคืนหลายคนบอกว่ามีพุธกลางคืนแปลว่ามีอาทิตย์กลางคืนจันทร์กลางคืนอังคารกลางคืนสิใช่ครับมีหมดนั่นแหละ อะไรที่เป็นกลางคืนเนี่ยมันจะเป็นยามราหูหมดเลยโดยเฉพาะยามโพเพโพเพหมายถึงระหว่างกึ่งมืดกึ่งสว่างมันกำลังจะตกดินและพระอาทิตย์เนี่ยแต่มันยังไม่ตกมันทำให้เราอะหลงผิดไม่ได้หมายถึงมืดไปเลยนะถ้ามืดไปเลยคือไม่เห็นเลยจบแต่อันเนี้ยโพเพเขาว่าโพเพเนี่ยมันคือทำให้เราแบบสับสนและ เข้าใจผิดได้นั่นแหละคือราหูราหูคือความสับสนความไม่แน่ชัดไม่ชัดเจนแม้กระทั่งถ้าไปเกี่ยวข้องกับเพศมันจะมีชายกับหญิงบนโลกใบนี้ถูกไหมครับแต่พอไปเกี่ยวกับราหูจะเป็นสองเพศหมายความว่า แอล จี บี ที คิว นะครับเนี่ยเขาเรียกว่าดาวสองเพศนะครับอันนี้ไปเกี่ยวข้องวิธีการพยากรณ์จะดูแบบนี้นะครับแต่ดาวพฤหัสบดีจะไม่มีเพศนะครับกับดาวพุธไม่มีเพศสองดาวเนี่ยไม่ได้หมายถึงเป็นเป็นดาว แอล จี บี ที แต่ไม่ใช่ดาวแบบก็ได้เป็นชายก็ได้หญิงก็ได้ไม่ได้ระบุเนาะแต่ถ้าเป็นราหูคือระบุคือ แอล จี บี ที คิว นะครับ ทีนี้ ดาว ราหูเข้ามาแล้วก็มีเจ้าเรือนแต่ดาวเกตกับดาวมฤตยูเนี่ยมาสมัย ราชการ ที่ตั้งราชการแล้วเนาะ ก็เลยทำให้ ดาวสองดวงนี้ไม่มีเจ้าเรือนดังนั้นได้รับผลแบบกะทันหันก็คือหมายความว่าดาวสองดวงนี้เป็นดาวธาตุลมครับหมายความว่าเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอนนะครับมีความหมายของการเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอนเช่นมฤตยูแปลว่าการพลิกผันเปลี่ยนแปลงกระทันหันส่วนคือพลิกกลับมาครับส่วนดาวเกตเนี่ยแปลว่าพลิกล็อกก็คือพลิกกลับเหมือนกันดังนั้นเนี่ยก็หมายความว่าสิ่งที่มันไม่คาดฝันและเกิดขึ้นโดยลมเพลมพัดเนาะ ไม่ได้หมายถึงของหรือไสยศาสตร์นะครับคำว่าลมเพลมพัดที่ผมพูดหมายความว่าลมมันคือความไม่แน่นอนดังนั้นมันก็คือการพลิกผันโดยไม่แน่นอนเช่นเดียวกันโอเคนะทีนี้ดาวมฤตยูเมื่อโคจรอยู่ในสุภะเนี่ยใครที่มีดาวมฤตยูในเรือนสุภะมันจะหมายความว่า คนคนนี้จะต้องค้นหาตัวตนคือหา หาความเป็นตัวตนให้เจอแล้วเราจะรู้ว่าอนาคตเนี่ยต้องเดินไปยังไงไม่งั้นจะไม่รู้ครับมฤตยูคือความไม่รู้พอมันมันคือความลับไงเพราะมันอยู่ห่างไกลจนคนมองไม่เห็นเนี่ยมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นดังนั้นเนี่ยคนโบราณเนี่ยมันตกการสังเกตไปดังนั้นจึงหมายความว่าลึกลับ แล้วก็หมายถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหมายถึงสิ่งที่เราอ่ะไม่สามารถรู้ได้ในสิ่งนั้นแต่ถ้าเราเดินทางไปมันก็จะเห็นได้นะก็หมายถึงการค้นคว้าการวิจัยมฤตยูมีความหมายอีกแบบนึงคือการค้นคว้าการวิจัยมันหมายถึงการรู้อย่างยากลึกถึงแก่นนะครับผมยังมีดวงแบบนี้หมายถึงการรู้ถึงรากถึงแก่นนะครับเวลาทำอะไรก็จะรู้ให้ลึกเลยนะครับจะเป็นลักษณะนี้ ทีนี้แต่ต้องเป็นสิ่งที่ผมชอบนะถ้าไม่ชอบผมก็จะไม่หาก็จะไม่สนใจเลยนะครับแต่ถ้าหาถ้าชอบนี่จะหาแบบขุดถึงรากถึงแก่นเลยจริงๆนะครับทีนี้ มฤตยูในเรือนสุภะจึงมีความหมายว่าพลิกผันเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอนเหมือนกับลูก กีฬาทุกประเภทที่มีลูกกลมที่เป็นกลมๆคือ infinity เนี่ยมันหมายถึงว่าสิ่งที่มีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงกลิ้งไปได้เรื่อยๆโดยไม่มีวันที่สิ้นสุดดังนั้นอนาคตมันก็เปรียบกับดาวมฤตยูคือการไม่สิ้นสุดหมายความว่า อย่าคิดว่าคุณ control อนาคตได้บางคนคิดว่าโอ้ไม่หรอกคือคือเราอะรู้อนาคตเราอะเห็นอนาคตเราอะไปอนาคตตามเนี้ยแต่จริงไม่ใช่ อนาคตเป็นสิ่งเลื่อนลอยอนาคตเป็นสิ่งที่เราคาดเดาไม่ได้ อาจจะคาดเดาได้แต่หมายถึงว่ามันมันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังได้หรอกครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า เราเปรียบเทียบกับการตีกอล์ฟนะครับเอาลูกกลมๆเนาะหรือการเล่นฟุตบอลวอลเลย์บอลหรือจะเป็น เอ่อปิงปองหรืออะไรก็ได้ที่มันเป็นกลมๆคือเราจะ control มันยากไม่ได้ control ไม่ได้นะ control ยากคนที่ control ได้หมายความว่าอย่างเช่นตีลูกกอล์ฟเนี่ยให้ลงหลุมมันมันแล้วคนนี้ตีลงได้แปลว่าคนนี้เป็นคนที่เก่งการได้เก่ง ไม่ได้แปลว่าคนคนนี้เป็นคนที่ อะไรแบบพิเศษกว่าชาวบ้านนะครับแต่เป็นคนที่เก่งการได้เก่งเพราะว่าดาวมันจะบ่งบอกในดวงชะตาได้เลยว่าคนคนนี้เป็นคนเก่งการได้เก่งดังนั้นก็จะตีลูกกอล์ฟหรือ หรือยิงปืนแม่นอย่างเงี้ยครับนั่นแหละแต่มันต้องมาผ่านการฝึกฝนไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะเก่งทุกเรื่องคุณเก่งแค่ด้านนั้นด้านเดียวแต่ด้านอื่นไม่ได้เก่งดังนั้นอนาคตเนี่ยคนบางคนเนี่ยมองเห็นลำไรอยู่แต่ไม่ได้แปลว่าจะต้องไปถึงตรงนั้นได้นะครับต้องเข้าใจก่อนว่าเมื่อดาวมันมาทำมุมกันหลายๆอะครับมันก็จะหักเหไปไปกลางทางไม่ได้แปลว่าคนทุกคนจะโรยด้วยกลีบกุหลาบแล้วเดินไปง่ายๆนะครับอนาคตเนี่ยไม่ใช่เลยนะอนาคตเป็นสิ่งที่เราคาดเดายากแล้วก็สิ่งที่เราคาดเดาอาจไม่เป็นไปอย่างที่คิดด้วยอีกต่างหากดังนั้นเนี่ยมฤตยูคือความลับฉันใดภพสุภาที่แปลว่าอนาคตก็คือความลึกลับฉันนั้นมันเป็นสิ่งที่เรา เอาพูดง่ายๆว่าคนธรรมดายากที่จะไปถึงได้ง่ายทีนี้เราต้องไปดูแหละว่ามีดาวอะไรอยู่ในเรือนสุภะนี่คือดาวมฤตยูคือการพลิกผันตัวเองเนี่ยออกจากบ้านเกิดถิ่นเกิดแล้วก็จากถิ่นฐานตัวเองเนี่ยออกไปยังต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศถึงจะไปรอดนะครับไม่งั้นคุณจะมองไม่เห็นอนาคตเลยนะสำหรับคนที่มีดาวมฤตยูตรงจุดนี้มฤตยูโผล่ตรงไหนแปลว่าความลับครับเราต้องค้นมันเราต้องเข้าใจมันถ้าไม่เข้าใจตัวเองไม่เข้าใจสุภะหรือไม่เข้าใจดาวมฤตยูเราจะไม่มีวันเดินไปได้เลยนะแล้วก็ต้องออกไปก่อนถึงจะเห็นเข้าใจไหมครับสำหรับคนมีดาวมฤตยูทีนี้มีดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนสุภะบ้างไออธิบายมานานละอาทิตย์คือมาจากเรือนตัวตนตนุตนุไปอยู่เรือนสุภะแปลว่าตัวเราเนี่ย มีความเป็นผู้ใหญ่มีความแบบไม่ได้บอกว่าหน้าแก่นะแต่บอกว่าเรามีความเป็นผู้ใหญ่เรามี มีวุฒิภาวะคือเป็นคนที่โตกว่าชาวบ้านและ มันเป็นดาบสองคมนะครับคนบางคนทำตัวเป็นผู้ใหญ่เนี่ยแต่เป็นเด็กใช่ไหมเขาจะบอกว่าไอ้คนนี้แก่แดด ทำตัวเป็นผู้ใหญ่แต่ว่าคือมันเหมือนกับมันคือเราเราแสดงออกตามกาลเทศะนะครับต้องดูด้วยนะสำหรับคนที่ได้ตนุสุภะเนี่ย คือพูดง่ายๆว่าเป็นเด็กแต่ไปอยู่เทียบเท่ากับผู้ใหญ่ในสังคมไทยนะเขาไม่ยอมรับนะครับผู้ใหญ่จะบอกว่าเธอเนี่ยแก่แดดเธอเนี่ยแบบ คือเหมือนตีตนเสมอผู้ใหญ่เธอยังอาบน้ำร้อน ไม่เท่าฉันมาก่อนเลยนะฉันเป็นคนอาบน้ำร้อนมาก่อนนะอะไรเงี้ยครับมันจะมีอีโก้เนาะดังนั้นเนี่ยพวกตนุสุภะก็จะมีอีโก้เหมือนกันก็จะแข็งใส่กันงัดข้อกันดังนั้นเนี่ยต้องพึงระวังมีข้อเสียด้วยตรงนี้แต่ไม่ได้ข้อเสียใหญ่อะไรเลยแค่ ยอมลดทิฐิลงมานะครับอืมเพราะอาทิตย์เป็นอุดครับเข้าใจยังอาทิตย์เป็นอุดในเรือนสุภาคือโดดเด่นเด่นกว่าใคร เด่นกว่าหัวหน้ากว่าเจ้านายกว่า ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็จะหมั่นไส้เข้าใจหรือยังนะครับดังนั้นตนุสุภะต้องระวังนะเออ อ่ะต่อไปข้อดีก็คือปูทางมองเห็นทางระยะทางอนาคตเลยแหละครับเพราะคนคนนี้เป็นคนที่มีชื่อเสียงนำทางนะครับแต่จงจำไว้ว่าชื่อเสียงมาพร้อมกับ ความหายนะเพราะว่ายิ่งเด่นมันก็ด้านด้านมืดนะครับเหมือนยินหยางอ่ะหยางก็คือสว่างยินก็คือมืดดังนั้นเมื่อมีความสว่างจะเกิดความมืดเนี่ยตรงกันข้ามเสมอหมายถึงว่าเหมือนดาราครับมีคนรักก็มีคนเกลียดยิ่งคนรักมากยิ่งดังมากก็ยิ่งมีคนเกลียดมากนะครับเป็นเงาตามตัวอันนี้ต้องเข้าใจด้วยดังนั้นเนี่ยเมื่ออยู่ที่สูงลงตกลงมาเจ็บดังนั้นเนี่ยกรุณาทำตัวแบบ อย่าคือคือมันเด่นด้วยด้วยผลงานได้แต่อย่าเด่นด้วยการที่ทำอะไรแล้วแบบ โชว์ออฟอ่ะไม่เอาเนาะไม่ต้องเด่นที่อีโก้แต่เราเด่นที่ความสามารถดีกว่านะครับ ทีนี้ เอ่อต้องดูที่ดาวบาปเคราะห์สุภเคราะห์กุมเล็งและมีเกณฑ์อื่นด้วยนะโหราศาสตร์ไม่ได้ดูง่ายขนาดนั้นนะครับแต่บอกไว้ก่อนดูง่ายๆว่าดูกุมดูเล็งมีดาวคู่ศัตรูไหมถ้ามีเตรียมตัวเลยครับ ก็คือจะโดนโค่นล้มตำแหน่งนะครับเพราะเป็นดาว อาทิตย์นั่นเองก็ต้องระวังตรงจุดนี้เพราะเราเด่นไงทำอะไรเปิดเผยเสมอนะคนราศีสิงห์เนี่ยดังนั้นก็ต้องระวังเพศภัยที่อยู่ตรงข้างหลังนะครับทีนี้ดาวจันทร์บ้างดาวจันทร์มาจากในวินาศเป็นทุกขลาภครับหมายถึงว่าดาวจันทร์ไปอยู่ในตำแหน่ง มหาจักรนะครับดาวจันทร์มหาจักรอยู่ในเรือนสุภาแปลว่าท่องเที่ยวไปเลยจ้าไกลๆแบบ คือเป็นคนที่ชอบเดินทางเป็นคนชอบท่องเที่ยวเป็นคนที่ไม่อยู่นิ่งนะครับมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเพราะว่าราศี คือดาวจันทร์มาจากเจ้าเรือนกรกฎที่เป็นต้นธาตุและอยู่ในราศีเมษต้นธาตุเป็นธาตุลมด้วยคือการสัญจรดังนั้นเนี่ยอยู่ไม่เป็นที่อยู่และมหาจักรเนี่ยแปลว่าวิ่งเต้นหมายถึงอยู่ไม่เป็นที่ดังนั้นจึงเป็นคนรักอิสระสูงมากบอกเลยว่าคนคนนี้ไม่สมควรทำงานกับคนในองค์กรแต่ควรมาทำงาน ที่เป็นอิสระหรือฟรีแลนซ์เหมือนผมเนี่ยแหละครับอืมเพราะว่าผมยังมีดาวจันทร์อยู่ในราศีเมษเป็นมหาจักรครับดังนั้นเนี่ยผมมีมหาจักรหนึ่งตัวก็คือดาวจันทร์นี่แหละดังนั้นผมเป็นคนรักอิสระมากเป็นคนที่ อยู่ภายใต้กฎข้อบังคับได้แต่อึดอัดมากและไม่ชอบอยู่แต่อยู่ได้นะครับแต่ไม่อยู่ไม่ชอบนะครับ ตั้งแต่เรียนมาเนี่ยอยู่ในกฎตลอดไม่เคยแหกข้อเลยไม่เคยแหกกฎเลยครับแต่ไม่ชอบเพราะรู้สึกมันมันมันเอื่อมมันเบื่อแล้วว่าเราอยู่ในกฎมากเกินไปพอมาพอเราเรียนจบปุ๊บเราทำทุกอย่างตามใจเลยครับเออเป็นคนเอาแต่ใจเลยแหละนะครับแต่แต่แรกๆอ่ะโอ้โหต้องโดนกฎโดนเออนั่นแหละประมาณนั้นมันมันมันเกิน มัน มันรับไม่ได้แล้วอะประมาณนั้นอืมทีนี้ดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่งเนี้ยจะหมายถึงแม่ได้ด้วย สุภาพนี่แปลว่าผู้ใหญ่แปลว่าแม่เลี้ยงดูดีนะครับแม่เป็นคนที่หมายถึงแม่คนที่มีดาวจันทร์อยู่ในเดือนสุภานะแต่ผมไม่ได้อยู่ในเดือนสุภาเพราะผมไม่ได้เกิดราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ทีนี้ดาวจันทร์อยู่มาจากเรือนวินาศวินาศเนี่ยแปลว่าห่างไกลแปลว่าลึกลับดังนั้นจึงหมายถึงว่าเราจะมองไม่เห็นหนทางอนาคตเลยคนคนนี้ ต้องใช้จินตนาการและต้องออกจากถิ่นเกิดก่อนเพราะว่า สุภะเนี่ยแปลว่าการใช้ชีวิตวินาศแปลว่าต่างถิ่นต้องไปยังต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศถึงจะมองเห็นอนาคตครับโอเคไหม คนคนนี้จะมีแม่ที่ดีแต่อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันต้องพลัดพรากกันนะครับแต่ก็เป็นแม่ที่ดีก็ดูว่าโอเคนะครับ แต่วินาศเนี่ยแปลว่าห่างไกลเฉยๆไม่ได้หมายถึงว่าจากเป็นจากตายบางราศีเนี่ยมาจากภพมรณะจะเป็นการจากเป็นจากตายแต่อันนี้คือการแบบอยู่ห่างไกลกันเฉยๆแต่ก็ยังมาหากันได้เรื่อยๆนะครับ อ่าประมาณนั้นแค่ไม่ได้อยู่ด้วยกันทำนองนั้นดาวจันทร์ถือว่าโอเคไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดีมาก ต่อไป อ่าหมายถึงผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือแบบลับนะครับไม่เปิดเผยนะถ้าเปิดเผยก็จะไม่ช่วยต่อไปดาวอังคารดวงสุดท้ายที่เราจะพูดถึงมาจากเรือนพันธุและดาวอังคารเป็นเกษตรอยู่ในเรือนสุภะอันนี้ดีมากเพราะว่ามาจากภพเรือนที่ดีและเป็นเกษตรด้วยแต่ระวังอย่างหนึ่งมีข้อเสียนิดๆพ่วงมาด้วยอังคารเอาข้อดีก่อนอังคารในเรือนสุภะ อังคารแปลว่า action แปลว่าการกระทำดังนั้นจึงหมายถึงว่าคนคนนี้จะปูทางการกระทำตัวเองเนี่ยคือพูดง่ายๆว่าเขาสู้หัวชนฝาทำทุกวิถีทางเพื่อให้เกิดอนาคตทำทุกวิถีทางเพื่อให้เจริญก้าวหน้าดาวทุกดวงถ้ามีในเรือนสุภะแปลว่าคนคนนี้จะสร้างอนาคตครับเป็นคนที่คิดถึงอนาคตจะต้องนึกถึงตลอดแต่อย่าไปยุ่งกับมันมากอนาคตคือสิ่งเลื่อนลอยเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนดังนั้นทำปัจจุบันเดี๋ยวอนาคตดีเองไม่ต้องไปโฟกัสอนาคตมากโฟกัสปัจจุบันครับบอกเตือนไว้เลยนะใครที่ฉลาดต้องรู้ว่าทำปัจจุบันไม่ใช่ทำอนาคต อนาคตเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้เสมอนะครับ มันไม่นิ่งเราต้องอยู่ที่ปัจจุบันปัจจุบันนี้มันคือการที่เรากำลังลงมือทำมันคือความจริงเสมอ อนาคตคือสิ่งเลื่อนลอยนะครับทีนี้อังคารมาเป็นเกษตรแปลว่าครอบครัว เป็นผู้หนุนนำให้เกิดความเจริญแปลว่าคนคนนี้อาจจะได้มรดกกงสีอะไรอย่างเงี้ยครับหรือจะได้อะไรบางอย่างที่สืบทอดสืบต่อกันมาทีนี้อีกอย่างหนึ่งคือพันธุตัวนี้หมายถึงหลักทรัพย์ด้วยก็หมายถึงว่าเจริญด้วยหลักทรัพย์ก็แปลว่าคนคนนี้มักจะแบบในบั้นปลายชีวิตเนี่ยจะมีหลักทรัพย์จะมีที่อยู่ที่กินจะมีครอบครัวจะมีอะไรเนี่ยแต่ กรุณาดูชำเลืองดาวอื่นด้วยนะครับว่าดาวดวงอื่นเนี่ย support หรือเป็นศัตรูถ้า support ก็จะดีมากแต่ถ้าเป็นศัตรูก็เตรียมตัวครับไปกลางทางไปเลยนะอันนี้แต่เรารู้ไว้เราแก้ได้ครับแต่ถ้าเราไม่รู้ก็เป็นไปตามกรรมก็เป็นไปตามดวงนะครับจำไว้นะครับใครไม่ดูดวงจะเป็นไปตามดวงใครที่รู้ดวงจะไม่เป็นไปตามดวงเพราะเราสามารถแก้ได้ถ้าแก้ไม่ได้เราไม่ต้องดูหรอกโหราศาสตร์เสียเวลาครับทำมาหากินดีกว่าแต่ถ้าดูแล้วมันทุกข์มันร้อนไม่ต้องดูไปทำมาหากินดีกว่าแต่ถ้าดูแล้วเรารู้เราทุกข์ร้อนแต่เราแก้อันนี้โอเค เรารู้โหราศาสตร์เพื่อการแก้ไม่ใช่การรู้แล้วมันตระหนกนะครับตระหนกทำไมมันคืออนาคตมันยังไม่เกิด ทำวันนี้ให้ดีที่สุดเดี๋ยวอนาคตจะแก้เองเดี๋ยวมันจะดีเองอนาคตในดวงชะตาบอกไม่ดีไม่ต้องกลัวแต่เราต้องแก้วันนี้ต้องเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้อย่าให้มันสายไปก่อนถ้าสายแล้วมันแก้ไม่ได้นะครับอันนี้ก็ต้องรู้แต่เนิ่นๆนะถ้าใครอายุมากๆมารู้ทีหลังตอนเกษียณแล้วก็จบนะครับก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะอืมแต่ถ้าใครรู้แต่เล็กๆยิ่งได้รู้เล็กๆยิ่งได้เปรียบนะครับอะไรทำนองนี้เราจะได้ หลีกเลี่ยงกรรมได้นะครับประมาณนี้แล้วก่อนเนาะเดี๋ยวไปต่อกันในดาวพุธถึงดาวราหูในคลิปหน้าครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ